อาตมาภาพมองว่าเชียงรายนั้นมีจุดแข็งมากๆที่จะเป็นเมืองดีไซน์ที่จะเป็นเมืองสร้างสรรค์ของโลกหนึ่งในจุดแข็งที่เรามีคือที่นี่ มีจิตรกร มีศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลก ทำงานอยู่แล้ว ต้นทุนเก่าที่เรามี ดีกว่าเมืองไหนๆในประเทศนี้
กิจกรรมส่งเสริมการออกแบบและเสวนาทางด้านการออกแบบระดับนานาชาติ ร่วมกับเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกภายใต้กิจกรรมขับเคลื่อนเมืองสร้างสรรค์เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจังหวัดเชียงราย
ขอพูดถึงเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกนะคะหรือว่าที่เรียกว่า UNESCO Creative City Network นะคะเรียกสั้นๆว่า UCCN นะคะเมืองสร้างสรรค์นะคะคือการร่วมมือระหว่างชุมชนท้องถิ่นทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะในการที่จะมาสร้างสรรค์เมืองด้วยกันนะคะ
เชียงรายเราน่าจะประสบความสำเร็จในการที่เป็นเครือข่าย ในการเป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกต่อไปนะครับวันนี้ก็ได้เวลาสมควรนะครับขออนุญาตเปิดกิจกรรม Design Together for Chiangrai ครั้งที่1นะครับ กิจกรรมส่งเสริมการออกแบบและเสวนาทางด้านการออกแบบนานาชาตินะครับร่วมกับเครือข่ายสร้างสรรค์ของยูเนสโกณบัดนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ผมอยากให้จังหวัดเห็นค่าของศิลปินในจังหวัดของเรา เราอยากให้ท้องถิ่นของเราได้พัฒนาศักยภาพในการรู้จักสุนทรียภาพ เข้าใจความงาม เข้าใจเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เราต้องร่วมมือกัน เชียงรายเรามีศักยภาพสูงสุด แต่เชียงรายของเราขาดความร่วมมือที่ดีที่สุด ทุกอย่างดีหมด จังหวัดเชียงรายดีหมด เรามีศิลปินพร้อม เรามี คนที่เก่งมากมายในจังหวัดเชียงรายของเรา แต่คนเหล่านั้นสร้างด้วยตัวเองหมด มันไม่ใหญ่พอ มันไม่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้พอ ดังนั้นถ้ามันร่วมมือกัน มันก็จะทำให้เชียงรายของเราเป็นเมืองดีไซน์
ทำไมทำอย่างไรเราจะทำให้พลังของประชาชนที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์อย่างศิลปินทั้งหลายปลดปล่อยพลังออกมาทำได้ไง คำตอบก็คือต้องทำให้คนเกิดการตื่นรู้ร่วมกันเช่นมองไปทางเดียวกันถ้าเราอยากทำให้เชียงรายเป็นนครแห่งการดีไซน์อีกแห่งหนึ่งของโลกนะต้องทำให้เชียงรายทั้งเมืองนะก้าวไปด้วยกัน เหมือนที่เราเขียนไว้ข้างนอกว่า Design Together งานนี้ต้องคิดร่วมกันต้องทำร่วมกันและต้องขยับร่วมกันนั่นก็คือถ้าเราต้องการที่จะไปให้เร็วก็แค่ไปคนเดียวแต่ถ้าเราต้องการจะไปให้ไกลถึงยูเนสโก งานนี้ต้องไปด้วยกัน ไปให้ไกล ต้องไปด้วยกัน